โอ้โห เป็นไงอ่ะ
นี่นะครับหน่วยกล้าตายครับ staff only ครับ ไม่รอดครับไม่รอดฮะไม่รอดฮะ แรงมากครับ ห้วยเดื่อตามด้วยผีป่านะครับ แต่ staff คงเอาตัวรอดกันได้นะฮะ ขึ้นได้ยังขึ้นได้อยู่นะ โอ้ ขนาด staff ยังไม่รอดเลยฮะ นี่คือแก่งห้วยเดื่อนะฮะ อ่าและที่ staff ล่มกันก็คืออยู่ตรงนั้น ส่วนลงไปข้างล่างนั่นจะเป็นแก่งผีป่าต่อไปเลยนะ <laughs> สองร้อยเมตรนะฮะ ซึ่ง staff ยังล่ม <laughs> พวกเราไม่ต้องเหลือไม่ต้องคิดฮะ อันตรายมากครับ staff กว่าจะเอาเรือขึ้นได้ก็ไปอีกไกลพอสมควรนะฮะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะพลิกได้แล้ว ลำนี้ก็รู้สึกว่าจะไปเหมือนกันนะฮะเตรียมมันอยู่ นะ วัดไปเลยฮะ เอ้ยระวัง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  เออ ความใหญ่ฮะลองเทียบฮะตัวคนนะฮะ ลูกนี้อันตรายมากครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว